ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้สาวอ้อธาตุพนมพามาชมช้างนะคะ เพิ่นจะมาแห่บุญผะเหวดอยู่วัดศรีนครเนาะวันที่ 8เนาะจ้ะเนาะ
ครับครับ
จ้ามาเที่ยวกันนะคะนี่ช้างน้อยมาจากไสคะช้างนี่
ช้างจากสุรินทร์ครับ
มาจากสุรินทร์เลยนะคะตัวเป็นๆเลยจะมาแห่บุญผะเหวดนะคะพี่กายนี่ก็มาบ่
พ่อครับ
คนละเชือกเนาะ
คนละเชือก
ค่ะค่ะอันนี้ชื่อหยังคะช้างชื่อหยัง
ใบปอครับ
ใบปอ
ใบกับบ่อบุญ
ใบปอ
กับบ่อบุญ
กับบ่อบุญ
นี่บ่อบุญครับ
เออตัวน้อยนี่บ่อบุญ
จ้าจ้าสวยแล้ว
ตัวใหญ่นี่จ้าสวยจ้าสวยโอ้โอ้ทักทายด้วยนะคะ ทักทายด้วยเอออันนี้บ่อบุญอายุหลายไปไหนแล้ว
บ่อบุญ2 ขวบ
อันนี้2 ขวบตัวนี้นะคะ
อันนี้20
20 ขวบ
เอาจ้าสวยเลยจ้าสวยเลย
จ้าสวย
ใจดี
โอ้
ใบปอ
ใบปอโอ้ลูกใบแล้วมันกินยังมาฮะนี่
แล้วจะหากล้วยต้นกล้วยให้ครับ
ต้นกล้วยบ่
ครับก็จะขอในวัดอยู่สักต้นสองต้น
อ๋อเดี๋ยวต้องขออันต้นกล้วยอันเนี่ยพอเนาะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาไปดำเนินการให้นะคะ เดี๋ยวเขาไป เอาลายเถอะบ่อันนี้จะพักมื้อนี้พักอยู่นี่บ่
แม่นครับพักแค่ยามเว้นนะครับ
อ๋อตอนแรกๆมันจังสิไป
แม่
มันฮ้อนเนาะ ย่างมาแต่พุ่นใส่รถมาบ่เนี่ย
รถมาครับ
อ๋อใส่รถมาอ๋อในวัดหาฮ้อนเนาะ
เพราะว่าในวัดมันแคบไม่มีหม่องพักครับ
อ๋อ
ราคาแต่ว่าพักอาจจะมาขอพักที่เราตอนสร้างในงานนะครับ
อ๋อบัดสิแห่งานตอนเช้าจังไปเนาะหรือในใด
ถ้าวัดบ่มีพักก็สิมาขอพักเพิ่นจะขึ้นไปเที่ยนึงสี่นะ
อ๋อจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ค่ะ เดี๋ยวจะโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านให้เนาะ
ครับผมขอ
จ้ะจ้ะโอ้เดี๋ยวช้างนะคะ มาจากสุรินทร์
วัดมาพักอยู่ค่อยไปวัดจังสี่นะ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ มาจากคนคะนี่
เก้าครับผม
อ๋อแล้วอันเพิ่นติดต่อไป ถ้าวัดใดอยากติดต่อ เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรมาให้เนาะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะอยากเพื่ออยากวัดใดอยากจะติดต่อช้างไปแห่ผะเหวดฝากเบอร์โทรไว้หน่อยจ้ะฝากเบอร์โทรไว้เดี๋ยวจะลง เดี๋ยวจะพิมพ์
น่าจะขอได้ขอเบอร์โทรคน
081
081
27
27
95
95
340
340เดี๋ยวจะจดอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่ได้จดช้างมาจากสุรินทร์เนาะเพื่อแถวนี้เพิ่นอยากแห่ผะเหวดเนาะเพื่อเพิ่นอยากได้
ก็
ตอนนี้
ที่แฟนเพจบ่อบุญชาแนลได้
บ่อบุญชาแนลอ๋อแฟนเพจบ่อบุญชาแนล
ค่ะ
เฟซบุ๊กบหรือ YouTube คะ
แฟนเพจค่ะ แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันเลย
อ๋อ เฟซบุ๊กด้วย
ค่ะ
บ่อบุญชาแนลอ๋อค่ะเพื่อบ้านใดอยากได้ช้างนะคะ ไปแห่ผะเหวดนะคะ ตอนนี้มีที่เดียววะที่ติดต่อไป
แล้วก็จะแห่อีกวันที่ 9 วัดป่าคำยังก็เอาคำสว่าง
คำสว่างอยู่ไหนคะ
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ
อ๋ออยู่อำเภอเมืองวันที่ 9
ค่ะ
อีกที่หนึ่งอันนี้วันที่ 8 นี่อยู่
อยู่
วัดศรีนคร
วัน
ที่ 9 ไป
วัดป่าคำสว่าง
คำวัดป่าคำสว่างอำเภอเมืองอ๋อค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นยังไม่มีเนาะ
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวสาวอ้อจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะคะเผื่อใครอยากได้สร้างนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลเดี๋ยวอาถ่ายก่อนอีกนิดนึงหันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามา